สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาที่วัดทุ่งสว่างโพไซ พาเพื่อนๆมาชมต้นไทรอายุร้อยกว่าปี ร้อยกว่าปี ไทรย้อย อืม ดูสิ อ๋อ สวยเนาะ สวย ดูรากมันพุ่นนะ รากมันแผ่ อุ้ย สวยงาม สวยงาม ร้อยกว่าปีนะเนี่ย
เฮ้ยเกินกว่าร้อย
ร้อยกว่าไม่รู้ร้อยเท่าใด
จากแล้วมาเกิดมาก็เห็น
นั่นน่ะดิ โอ้นี่ อัน อันนี้ต้นนี่อย่างนี่
เออที่ตั้งผีอันห่าง
อันนี้บอนบ่ บอนบ่นี่
อันนี้ล่ะ
นี่แม่
สับปะรดสีนั่น
อ๋อ สับปะรดสี ปาด
ตรงนี้มันมันสวยตรงนี้
สวยสวยสวย ดูราก ดูราก
อันหากไส้หลากไส้หน่อย
ดูราก
สูงมันสูง
อืม สวยงาม สวยงาม โอ้ สวยพี่น้องสวย สวยงาม ฝากกดติดตามด้วยนะคะ